สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้คสปหครับเปลี่ยนอาชีพครับ พาลงทุ่งครับไม่ได้เข้าป่าครับ
ลงทงลงทางหากบหาเขียด
หลังจากเมื่อวานก็ไปป่าคนามาครับ ก็เห็ดก็มีเริ่มขึ้นครับเห็ดตับเต่าเริ่มขึ้นกำลังเล็กๆเลยครับ แต่เห็นคลิปของ ใครนะช่องหนึ่งของคุณสาวเล็กหรือเปล่าไม่รู้
สาวเล็ก
ของพี่สาวเล็กอะครับ เขาก็เก็บเห็ดได้ครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปครับ พากันมาหากบหาเขียดอยู่ทุ่งครับมาหากบไงหากบ จำศีลหางแก๊บกรังครับ ครับมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้กันหรือเปล่าครับ ครับไปดูกันเลยครับผม นี่ครับเราก็คุยหากันอย่างเงี้ยครับ ตามใต้ฟางใต้ ซังข้าวครับ ตอนนี้เราเจอร่องรอยของกบ แล้วนะครับ แต่มันไม่อยู่ครับ มันออกไปแล้ว เขาบอกว่าถ้ามันออกไปแล้วมันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับ ตัวแรกของปีนี้นะครับ ตัวแรกของปีนี้ได้กบหมอบครับ กำลังหลับตาอยู่เลยครับ ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
เอาเลยเนาะ
จับเลย
เอ้ย
โอ้ยตัวแรกแหวกหมานด้วยครับ
ตัวแรกแข่งมันเด้อค่ะ
เต็มถุงเต็มกระสอบด้วยครับ <laughs> ใกล้ๆกันตรงนี้ครับ มีรอยที่มันกำลังจะจำศีลครับ มันกำลังจะเข้าไงครับ ไม่รู้ว่าออกไปตรงไหนครับ เขาบอกว่าถ้าเห็นแบบนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับ ก็ลองอันเมื่อกี้ก็ลองดูครับ ไม่เห็นเลยครับ มาดูว่าอันนี้จะเห็นหรือเปล่าครับ เหมือนก็เห็นปลาโหลดครับเมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้ปลาช่อน <laughs> ถ้าเป็นปลาโหลดก็น่าจะหาไม่เจอแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ในโคลนครับ คนนี้เจออีกตัวแล้วครับ กบหมอบอีกตัวแล้วครับ
นี
ไหนๆเดี๋ยวไม่เห็นเล่ย
กำลังมันเตรียมแล้วมันเตรียมตัวแล้ว มันลืมตาแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นยัง
จับเลย
นี่ <laughs> ตัวไม่ใหญ่
นี่ครับคนนี้เจออีกแล้วครับ ตัวที่สามของตรงนี้ครับ อันนี้เข้าไงนะครับ
อันนี้เข้าไงค่ะ
แถวบ้านผมเรียกแก๊บกรังนะครับนี่ เคาะฟังเสียงนี่ นี่ครับเสียงจะเป็นแบบนี้ครับ ให้เขาแกะให้ดูเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับ
นี่
แถวนี้นะโอ้มีกบ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ น
แถวนี้นอกี่จากกบจำศีลแล้วก็ยังมีงูจำศีลด้วยครับ
นี
ต้องดูดีๆครับ
่ตัวใหญ่นะคะนี่
เหมือนกันทุกอย่างครับลักษณะ
นี่
แต่นี่กบครับ ของแท้
หลับอยู่
อ่ะจับเลย
เอาเลยเนาะ นี
นี่ครับมาแล้ว
่นี่ตัวใหญ่
ไซส์กลางๆครับ
นี
ให่ญ่กว่าเมื่อกี้ครับ ตัวที่3ครับวันนี้
ตัวที่
นี่ครับร่องรอยของตัวที่เอาเมื่อกี้ครับ เนี่ยถ้าสังเกตดีๆใกล้ๆกันจะมีนี่ครับที่ที่มัน จะมาอยู่ตอนแรกครับแล้วพอมันเข้าไม่ได้มันก็ย้ายไปตรงนี้ครับ มันย้ายจากตรงนี้มาตรงนี้ครับ ถ้าเห็นร่องรอยแบบนี้ใกล้ๆกันร่องรอยแบบนี้ก็หาใกล้ๆได้เลยครับ มีโอกาสได้ตัวสูงครับ เนี่ยครับร่องรอยแบบนี้ที่มันอยู่ครับ ตัวนี้ครับกบหมอบครับ แหวกเจอต้องรีบจับครับเดี๋ยวมันจะกระโดดไปก่อนครับ ตัวแรกของผมปีนี้นะครับ
กบหมอบค่ะ
คนนี้เจออีกตัวแล้วครับ
กบหมอบ มันหมานมันหมานกี่ตัวแล้ว ห้าแล้วเนาะ
ห้าแล้ว ตัวที่ห้าแล้วครับ
มันหมานค่ะ
นี่ครับเจอกบไงตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ กบไงแก็บกรังหรือกบจำศีลครับ ผมจะค่อยๆแกะ ฟังเสียงครับ ตัวใหญ่หรือเปล่ามาลุ้นกันครับ โอ้น่าจะใหญ่อยู่นะครับ ยังไม่เห็นครับ มันน่าจะ อยู่ลึกมากเลยครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ <laughs> ทำหลุดครับ เกือบไม่ได้ตัวครับโอ้โห
มันมาแล้วนะจ้า6ตัวแล้วจ้า6บ่5 หรือ6
หก
6
เอ้าทางนี้เจอกบหมอบครับ นี่ครับ
เลยนะคะ
ครับกำลังหลับอยู่เลย
นี่ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับ
โอ้ย เยี่ยวแตก
ก็คุยหากันแบบนี้แหละครับ <laughs> มีขนมด้วย <laughs> เสบียงครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
7ตัวแล้วนะ
ครับต้องมัดดีๆครับ ครับตอนนี้ก็หมดแรงกันแล้วครับ <laughs> นั่งพักในร่มกันแล้วครับ นั่งชิวๆชมบรรยากาศครับวันนี้ เหนื่อยแล้วก็ต้องนั่งชิวๆครับ เพราะว่าไม่มีแรงหาแล้วครับ เดี๋ยวคงจะกลับบ้านกันแล้วครับผม ได้กี่ตัวนะวันนี้7โอ้ได้7ตัวหมานอยู่ด้วยครับ วันแรกของปีครับ เพิ่งออกมาวันนี้ครับ
ออกมาประมาณบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงบ่าย 2 โมง
คนนั้นยังพยายามอยู่ครับ บอกว่าขออีกสักตัวครับ <laughs> เดี๋ยวจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ ครับก็กราบขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหากบหาเขียดของพวกเรานะครับ เดี๋ยวว่าอีกสัก 2-3 วันว่าจะไปพาไปเก็บเห็ดที่ป่าคนาอีกรอบหนึ่งครับ
ไปพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอครับ
ไปพรุ่งนี้เลยเหรอ โอเคครับพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ครับผม ผลงานวันนี้ครับได้7ตัวครับกบ เยอะอยู่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกคนครับผม